สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากห่างหายไปนานนะคะช่วงนี้ยุ่งมากๆเลยค่ะเลยไม่ได้มาตัดต่อคลิปทุกคนดูนะวันนี้เป็นช่วงตรุษจีนที่เราไปทำบุญนะคะปิดทองลูกนิมิตกันนะคะทุกคนนะคะตอนนี้เด็กๆก็กำลังช่วยกันแกะแผ่นทองแกะเขียนชื่อนะคะแล้วก็อันนี้น้องอิงฟ้ากำลังใส่เข็มค่ะก็คือจะได้หมายถึงความพยายามบากบั่นที่จะทำบุญนั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็มาเขียนชื่อใส่ในกระดาษอธิษฐานนะคะทุกคนนะคะพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาทุกอย่างไปมัดรวมกันค่ะนะคะพับแล้วก็มัดรวมกันนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เอาใบโพเงินโพทองนะคะใส่เงินเรียบร้อยนะคะที่จะไปทำบุญกันนะคะทุกคนตอนนี้เราพร้อมจะไปทำบุญแล้วค่ะทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำบุญกันค่ะของน้องอลิสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันนะคะทุกคนตอนนี้น้องอลิสกำลังจะปักใบโพเงินโพทองกันนะคะทุกคนค่ะเมื่อเราปักใบโพเงินโพทองแล้วไหว้ข้างหน้าเรียบร้อยเราเข้าไปในโบสถ์กันค่ะไปถึงก็กราบพระกันก่อนเลยค่ะทุกคนเนี่ยนะคะแล้วเราก็ไปปิดทองลูกนิมิตนะคะตามทิศต่างๆนะคะนี่น้องอลิสก็ไปติดกันทั่วเลยค่ะตอนนี้พี่อิงฟ้าโตแล้วค่ะทุกคนเดินปิดทองลูกนิมิตเองได้แล้วค่ะทุกคนเนี่ยค่ะกำลังตั้งใจติดอยู่เลยค่ะน้องอลิสมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรต่อไปจากนี้ค่ะทุกคนนั่นคือกิจกรรมตักปลางานวัดค่ะทุกคนน้องอิงฟ้ากำลังตักอยู่นะคะพวกเราก็ลุ้นกันไปค่ะสรุปไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ากระดาษมันลงน้ำถึงมันก็ยุ่ยไปเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูน้องอลิสกันค่ะน้องอลิสก็ไม่ตักปลาแล้วค่ะทุกคนป้อนอาหารหมูกันดีกว่าค่ะน้องอลิสบอกหมูมันน่ารักค่ะทุกคนป้อนใหญ่เลยหมูจะตัวใหญ่กว่าน้องอลิสแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะน้องอลิสก็ป้อนไปค่ะฝั่งนู้นก็มีกระต่ายตัวน้อยค่ะน้องอลิสก็กำลังตักไข่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะโยนตะกร้อค่ะทุกคนสนุกกันใหญ่เลยค่ะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะพี่อิงฟ้าน้องอลิสเขาก็มายิงปืนกันค่ะทุกคนได้ตุ๊กตากลับบ้านมาเยอะมากๆเลยค่ะนี่นะคะพี่อิงฟ้าเขาก็หน่วยกล้าลุยค่ะทุกคนกิจกรรมเด็กผู้ชายพี่อิงฟ้าเราก็เล่นค่ะยิงปืนกันไปเลยค่ะน้องอลิสตัวน้อยเราก็อยากเล่นค่ะทุกคนแต่ว่าแรงไม่ถึงค่ะยิงไม่ได้น้องอลิสน้องอิงฟ้าไปยิงปืนกันต่อนะคะทุกคนคลิปนี้เราขอจบเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ